มาแสดงความเป็นพระอรหันต์ที่นี่ สถานที่แห่งนี้เรียกว่าธัมมราชิกสถูป ได้ปรากฏไว้ในหลักฐานของโบราณสถาน สถูปองค์นี้ใหญ่เท่าองค์นู้นเลยครับ ท่านคิดดูสิ ว่าเขาสามารถทำทั้งหมดเอาไปทางลงของท่าสวเมธคือฝั่งแม่น้ำคงคา และทำทางลงของสะพานวรุณะนั่นเอง อันวันนี้เราจะไปแม่น้ำคงคาเราจะไม่ลงในทางอัศวเมธครับเราจะพาท่านไปทาง ท่าที่ท่าสุดท้ายคือท่าราชคาต ตอนเจตสิงห์มาขูดปรากฏเจอตรงกลางมีพระอบใส่พระบรมสารีริกธาตุ พระอบเก็บไว้ที่โกลกาตาพิพิธภัณฑ์โกลกาตาบางคนไปลงโกลกาตาเนาะเก็บไว้ที่นู่นครับ และท่านก็นำลายพระบรมสารีริกธาตุไปโปรยตรงข้ามท่าชมเมธ เจตสิงห์เห็นว่าดูสิ ไม่มีใครส่งพระพุทธเจ้าไปสวรรค์เลย ก็เลยทำการโปรยพระบรมสารีริกธาตุตรงแม่น้ำคงคา เพราะเขาเอาลายพระเจ้าเป็นอวตารปางที่เก้าของเขา นะครับ ความหวังดีประสงค์ร้ายก็เลยเอาพระบรมสารีริกธาตุไปโปรยแม่น้ำคงคา นะครับสถานที่แห่งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มาสักการะบูชากราบไหว้ท่านลงไปกราบไหว้ที่นี้เช่นกัน นะครับ สถานที่แห่งนี้จึงมีความสำคัญก็คือการเกิดพระอรหันต์อุบัติขึ้นวันเดียวพร้อมห้าองค์นะ แต่ที่โน่นทยอยวันละองค์นะ นะครับที่นี่เกิดพร้อมกันห้าองค์ หลักฐานยืนยันจากพระไตรปิฎกเล่มที่หก ในพระวินัยในสมันตปาสาธิกา ข้อความที่ยี่สิบ พระองค์ได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าขันธ์ห้าเป็นอัตตาอัตตาคือบังคับบัญชาได้ เราคงไม่เจ็บป่วยเราคงไม่แก่เราคงจะต้องมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงเสมอ ภิกษุทั้งหลายแต่ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาคือการบังคับบัญชาไม่ได้ ขันธ์ห้าจึงเป็นไปด้วยความเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น ข้อความที่ยี่สิบเอ็ดพระองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขันธ์ห้าเป็นของเที่ยงไม่เที่ยงภิกษุทูลตอบที่นี้ว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ภิกษุทูลตอบว่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้าสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา จากนั้นข้อความที่ยี่สิบสองพระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายขันธ์ห้าชั้นจุลโทและขันธ์ห้ามีในอดีตปัจจุบันอนาคตภายในภายนอกหยาบละเอียดเลวปาณีตไกลใกล้ด้วยอาการสิบเอ็ดอย่างที่นี่ครับ นั้นคำว่าขันธ์ห้าคืออาการสิบเอ็ดอย่าง นะครับขันธ์ห้าอาการสิบเอ็ดอย่างถามว่าพระนิพพานมีอดีตปัจจุบันอนาคตไหม ไม่มีจึงเป็นกาลวิมุตติขันธ์ห้าเป็นภายในหรือภายนอก ภายนอก นะครับขันธ์ห้าเป็นของหยาบหรือละเอียด ขันธ์ห้าเป็นของเร็วหรือปาณีต ขันธ์ห้าเป็นของไกลตัวหรือใกล้ตัว ตัวมันขันธ์ห้า ครบสิบเอ็ดแต่นิพพานครบสิบเอ็ดอย่างไหม ไม่ครบจึงเรียกว่าขันธวิมุตติครับตรงนี้พระเจ้าอธิบายชัดเจนเลยแจ่มแจ้งด้วย ตรงนี้พระองค์ทรงตรัสต่อว่าภิกษุทั้งหลายถ้าเธอเข้าใจขันธ์ห้าอย่างแจ่มแจ้ง เราเบื่อหน่ายขันธ์ห้าพวกเราเบื่อหน่ายขันธ์ห้าไหม เบื่อแต่เบื่อเพราะว่าใช้การไม่ค่อยได้ นะครับจึงเบื่อจึงสารคตด้วยอะไรด้วยราคะโทสะจึงทำให้เราเบื่อ แต่ถ้าเราเข้าใจขันธ์ห้าอย่างแจ่มแจ้งว่าขันธ์ห้านำอะไรความทุกข์ความโทษความภัยขันธ์ห้าเป็นอสรพิษร้าย ด้วยอะไรมหาภูตรูปสี่ประชุมรวมกันให้เราเกิดแล้วขันธ์ห้าประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ฆ่าเราตายตลอดเวลาคือดินน้ำลมไฟ พระองค์ทรงตรัสต่อว่าภิกษุทั้งหลายถ้าเธอเข้าใจขันธ์ห้าอย่างแจ่มแจ้งเธอย่อมเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายเธอคลายกิเลสเมื่อคลายกิเลสเธอย่อมรู้ยิ่งย่อมรู้แจ้งย่อมถึงการดับย่อมถึงรู้ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์จบแล้วพอจบพุทธพจน์ในอนัตตลักขณสูตรที่นี้ในวันแรมห้าค่ำเดือนแปดเป็นพระหลานห้าองค์ที่นี่เลยครับ สถานที่แห่งนี้จึงเป็นการเกิดขึ้นพระหลานองค์ห้าองค์แรกเลยครับพร้อมกันทีเดียวห้าองค์ แต่ทางโน้นเป็นโสดาบันวันละหนึ่งองค์ครับเพราะฉะนั้นที่นี่ควรแก่การสักการบูชา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพเจ้าและหม่อมฉันทั้งหลายได้มาถึงแล้วยังความปลาบปลื้มปิติสมนัตให้มหากุศลสารคตด้วยสมนัต เป็นไปด้วยอสังขาริกังในสมัยนี้สมนัสสหคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังเกิดขึ้นภายในชวนะจิตของข้าพระองค์และหม่อมฉันทั้งหลายแล้ว ขอให้กุศลที่เกิดขึ้นในครานี้จงเป็นไปด้วยปัจจัยอันแรงกล้าการสั่งสมไว้เพื่อให้ข้าพเจ้าหม่อมฉันทั้งหลายได้บังเกิดขึ้นในภพภูมิที่ดี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการตั้งจิตอธิษฐานของข้าพระองค์นับครั้งก็ไม่ถูกนับจำนวนก็ไม่ถ้วน ขอให้รวบรวมในอดีตถึงปัจจุบันเป็นพลวะเป็นปัจจัยให้นิสัยตามส่งเกิดในภพภูมิที่ดีขอให้ขันธ์ห้าดำรงอยู่เพื่อพุทธศาสนาอันยั่งยืนตลอดกาล จึงขอนอบน้อมในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ข้าแต่พระองค์เจริญสิ่งที่พึงปรารถนามานานแล้ว วันนี้ข้าพระองค์และหม่อมฉันก็สมความปรารถนาที่ได้แลเห็นสถานที่อนุบัติขึ้นของพระเจ้า และของพระอรหันต์ถึงห้าพระองค์และเคยอ่านพระสูตรในอนัตตลักขณสูตรแต่วันนี้ได้เกิดขึ้นจริงในสถานที่จริงในอนัตตลักขณสูตรแล้วจึงขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งเลี้ยส่งสาวกและพระธรรมในอนัตตลักขณสูตร พุทโธ พุทธังอะระหังพุทโธ สุขะโต ภะคะวา เรียบร้อยเราไปชมกุฏิหลังแรกของพระเจ้ากันนะ